สวัสดีครับท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถยนต์มือสองภาคใต้นะครับ คลิปนี้นะครับมีรถกระบะสองคันนำมาเสนอให้ชมกันนะครับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนบรรทุกสิ่งของต่างๆเพื่อจะได้เป็นตัวเลือกให้กับท่านนะครับ คันนี้นะครับเป็นเจ้า มิตซูบิชิสตราด้า เครื่อง สองพันห้าร้อยซีซี เครื่องดีไม่พ่นไม่ดันคัสซีสวยแอร์เย็นๆพวงมาลัย power ภาษีขาดต่อได้ปกติเล่มเอกสารพร้อมโอนราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า หก เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด ห้า รถจอดพุทธมณฑลสายห้านครปฐมนะครับ ห้ามโอนเงินมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับจนกว่าท่านจะได้เจอรถด้วยตัวเอง รถยังใช้งานปกตินะครับสำหรับใครที่งบน้อยนะครับแนะนำอีกทางเลือกหนึ่งให้กับท่าน คันที่สองนะครับเป็น Toyota ไทเกอร์ ครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ปี สองพันสอง เป็นรถสิบประตู เครื่องดีมากครับไม่พ่นไม่ดันไม่ควันไม่ไหล วิ่งทางใกล้ไกลสบายหายห่วง ยางดีทั้งสี่เส้นกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power liner roll bar มีให้ครบสำหรับบรรทุกสิ่งของครับ ภายในดูสะอาดเบาะไม่ขาดอุปกรณ์ไม่ชำรุด แอร์เย็นฉ่ำนั่งสบายครับ เครื่องเสียงกระหึ่มมาครบเต็มระบบจัดหนักกันเลยครับ คันนี้นะครับราคาเบาๆ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทถ้วนครับ ท่านใดที่สนใจโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า รถจอดที่ผักไห่อยุธยาครับ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะครับอย่าลืมนะครับย้ำห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะครับไม่ใช่รถของทางช่องแต่อย่างใด ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับทุกท่านครับ